จัดให้ตามขอพาทุกคนมามีส่วนร่วมเป็นเจ้าของกับเจ้า โตโยต้าวีออส รถหลักแสนผ่อนเดือนละประมาณ 3,000 นิดๆ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพกัน มา รถมือ2นะครับ มันจะมีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะ ข้อด้อยเริ่มจากด้านหน้าไฟหน้าเหลืองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการขัดเคลือบให้ริ้วรอยผ่านการใช้งานมานะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ยางปี 2020 ส่วนข้อดีคันนี้จะได้ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ทรงTRD รอบคันนะครับล้อแม็กจัดทรงขอบ 15 นิ้ว เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพภายในค่อนข้างกริบเลย เจ้าของเก่านี่ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ เกียร์ออโต้รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เลขไมล์ได้มาที่ 190,000 กิโล เบาะหนังสีดำนะครับ ทรงสวยกำลังดี